รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin TV.
ช่วงหนึ่งของชีวิตปรัชนีคนนี้เคยเผชิญกับมรสุมครั้งใหญ่ที่ทำให้เขาต้องจำฝังใจ
คุณเคยมีเหตุวิปโยคหรือเหตุน่ากลัวน่าตกใจกับครอบครัวหรือเกิดในครอบครัว โดนคดีความโดนใส่ร้ายมีเหตุอันเกี่ยวข้องกับคู่ครองคนรักอาจถูกจองจำถูกจับนู่นนี่นั่นโอ้เนี่ยน่ากลัวนะ
และเรื่องเล่าชีวิตหลังม่านเหล็กกับบารมีที่ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้
แล้วผมไปสร้างพระพุทธชินราชข้างใน ซึ่งไม่มีใครเคยทำได้นะ
โอ
แล้วผม้ก็นั่งใต้ต้นโพไงอาจารย์ แล้วก็มีสักๆทั้งตัวทั้งหน้าอย่างเงี้ย500 คนน่ะนั่งฟังผมพูดว่า มึงออกไปต้องเป็นคนดี
ร่วมหาคำตอบจากดวงดาวผ่านการทำนายข้ามห้องไปพร้อมกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับกลับเข้าสู่รายการที่ทำให้หลายคนรู้สึกทึ่งและมหัศจรรย์ในหลักโหราศาสตร์ไทยกับรายการปริศนาพยากรณ์นะคะเพราะว่ารายการของเราการดูดวงนั้นไม่จำเป็นต้องเห็นหน้าและการทายโชคชะตาไม่จำเป็นต้องเห็นตัวค่ะมีแค่วันเดือนปีเกิดเท่านั้นผู้เชี่ยวชาญและคร่ำวอดในวงการโหราศาสตร์ไทยเพียงแค่คนเดียวที่ได้รับขนานนามว่าเป็นปรมาจารย์สามารถทำนายได้เลยนะคะว่าดวงนี้เป็นอย่างไรบ้างอาจารย์ลักษณ์โหราธิบดีสวัสดีค่ะ อาจารย์คะสัปดาห์ที่ผ่านๆมาเนี่ยแขกรับเชิญเขาสนุกกับการทำนายของอาจารย์มากมีบางท่านถึงขั้นบอกว่าโอ้โห กล้ามากเลยนะไม่เห็นหน้าแค่ดูดวงอย่างเดียวแล้วก็ทายออกมาได้เลย
คือมันเหมือนอยู่ในกระแสจิตวิญญาณและสายเลือดเลยนะ
โอ
เพ้ราะฉะนั้นเราใช้วิชาถ้ามันจะผิดก็ผิดสิ
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นวิชาที่เราคิดมาเองเป็นวิชาของบูรพาจารย์โหรทั้งหมด 5,000 ปี
ค่ะ
ก็ต้องมาทดสอบใช้มันเพราะอย่าลืมตอนที่เราทายแล้วออกอากาศเนี่ยท่านผู้ชมและแฟนของอมรินทร์ทีวีที่รับชมเนี่ยเขาเห็นว่าใครถูกต้องไหม
ค่ะ ใช
แต่ต่อนเราบันทึกเทปกัน
มีแค่อาจารย์คนเดียวที่ไม่ทราบว่าใคร
ในเวลาบันทึกเทปจะรู้เมื่อตอนที่บันทึกเสร็จแล้วถูกต้องไหมก็ต้องเจอกันได้ข่าวไปงานนาฏราชมาใช่ไหม
อืม อืม ใช่ค่ะอาจารย์
สักวันหนึ่งจะขึ้นรับ <laughs>
สาธุรอเลย
ใช้สีพึ่งยัง
โอ้ยทาทุกวันค่ะอาจารย์ค่ะ
จงเป็นที่รักนะ
โอ้ขอบพระคุณค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ความสนุกสนานความบันเทิงที่กำลังจะเกิดขึ้นอยู่ในมือดิฉันเรียบร้อยแล้วนะคะปรัชนีท่านนี้ให้มาเพียงแค่วันเดือนปีและเวลาเกิดเท่านั้นอาจารย์ลักษณ์ต้องทำนายแล้วล่ะค่ะว่าเขาเป็นคนยังไงอาจารย์พร้อมนะคะ
พร้อม
นี่คือดวงของปรัชนีค่ะ
โอเคครับ
ปรัชนีของเราในวันนี้เขาคือชายผู้เคยถูกจดจำจากลุคแบดบอยหน้าคมผิวเข้มที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความจริงใจ จากดีเจนักร้องนักแสดงที่สั่งสมชื่อเสียงมาอย่างยาวนานกว่า2 ทศวรรษ แต่ชีวิตจริงไม่ได้มีแค่แสงไฟส่องสว่าง ช่วงหนึ่งเขาต้องแยกจากภรรยาและลูกที่เขารักสุดหัวใจ เพื่อเผชิญบทเรียนที่พลิกชีวิตทั้งครอบครัว แต่วันนี้เขากลับมายืนยันอีกครั้งด้วยหัวใจที่เข้มแข็งไร้มนทินพร้อมมาพิสูจน์โหราศาสตร์ไทยกับปรมาจารย์ระดับประเทศอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อ10 ปีที่แล้วให้คนนี้
แสดงว่าเคยดูเหรอคะ
เวลาเกิดพี่ไม่มีใครรู้นอกจากคนนี้
ว้าวเอาล่ะเท่ากับว่าวันนี้น่าจะสนุกแน่นอนนะคะ
ครับผมครับผมครับผม โคจรมาพบกันตามดวงดาว
โอ้
10 กว่าปี
ในรอบหลายสิบปี
ใช่ครับ
แล้วดวงดาวที่อาจารย์ของเราได้ไปจะเป็นยังไง
อ่า
ถ้าพี่แมนพร้อมแล้วนะคะเชิญได้เลยค่ะอาจารย์ตอนนี้ปรัชนีพร้อมที่จะรับคำทำนายชุดแรกแล้วค่ะ
ลัคนาอยู่ราศีสิงห์ สิงโตคือเจ้าป่าเป็นผู้นำ จึงเปรียบประดุจดวงชะตานี้ถ้าโหรเห็นต้องทายว่า ประดุจมหาโจร องคุลิมานกระใจ
โอ้
ดวงนี้ไม่ธรรมดาต้องเบิกเลิกอันนี้ก็เป็นหัวโจกมาตลอดได้ดวงหัวโจกนะแล้วประกอบกับนี่เกิดวันจันทร์อาทิตย์เป็นกาลีอาทิตย์ที่พูดเนี่ยคือดาวประจำตัวตามเวลาเกิด
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่เรียกว่าลัคนาเพราะฉะนั้นยศศักดิ์อัครฐานให้ทายอาทิตย์ดวงนี้มันเป็นดวงเจ้าเมืองดวงหัวหน้า ดวงผู้นำ ไม่ได้เป็นเบ๊หรือเป็นลูกจ๊อกใคร เพราะฉะนั้นแล้วดาวประจำตัวเป็นกาลีก็แปลว่าคุกคลีตีโมง ห้าวเป้ง ผ่านเรื่องราวไม่ธรรมดานี่ดวงนี้แล้วตนุเป็นอลิด้วยตนุอลิกวนทีนเป็นคนกวน เป็นคนสทร <laughs> เรื่องของชาวบ้านคืองานของเรานะเอ็งซ่าใช่ไหมข้าก็ลุยกับเอ็งได้คือน่ากลัวนี่มันดวงนักเลงเนี่ยดวงเจ้าพ่อนะแต่ดวงชะตานี้ครบเครื่องครับนักรักนักรบครบเครื่องนี่ดวงชะตาเป็นองคุลิมานองคุลิมานดีนะเพราะว่าเขาถูกลวงล่อไงนะแต่นี้ไม่ละตัวเองเข้าไปล่อเองเลยนะแต่ผสมกับจะเด็ดในผู้ชนะ10 ทิศครับ และยังมีพุธกับราหูร่วมกันด้วย พุธกับราหูในดวงชะตาเนี่ยไม่ใช่ร่วมนะพุธกับราหูถ้าร่วมหรือเล็ง นะเนี่ย4คือดาวพุธ ราหูก็เลข8เล็งกัน พุธกับราหูเล็งกันดวงอาจารย์ตามพื้นดวงราหูกับพุธเล็งกันเหมือนกันเสียงดัง นี่เสียงดังแน่นอนวัดธง เสียงดุ นะบางทีคนเห็นหน้าเนี่ย หน้าหาเรื่องคือมีพลังเสียงที่มีอำนาจและเสียงดัง แล้วต้องระวังอย่างนะ พุธกลาหูเล็งหรือร่วมเนี่ยสุนัขกัดหมารอบกัด นะและรวมถึง ต้องระวังสัตว์มีเขี้ยวเนี่ยระวังเลย <laughs> ไปเลี้ยงไม่ได้นะอันตรายนะเอาละเบื้องต้น เปิดเกริ่นเปิดหัวไว้เท่านี้ก่อนเป็นยังไงส่งให้กุ้งกิ้งต่อครับ
อาจารย์พูดถูกนะ
อ้อ
คือเป็นคนแบบ เป็นผู้นำ
อืม
แล้วก็เราจะมีปัญหา
เป็นหัวโจกตลอดเลยเหรอ
เพราะสรีระตัวเองเนี่ยแหละคือ
หน้าพี่มันดูแบบ
หน้าดุดหน้าดุด
เหรอ <laughs> ดึงดูด
<laughs> โทษ คือแต่ก่อนนะคือเที่ยวผับ
อ่า
เป็นเจ้าของผับ
ค่ะ
มีเรื่องทุกวันนะ
อืม
ไม่เรื่องสุภาพสตรีอย่างที่พูดก็ตรงกับก็เรื่องเพราะรักเพื่อน
ค่ะ อ่า
หรือไม่ก็เป็นคือหมั่นไส้ มีคนหมั่นไส้ตลอดเวลา
ทั้งที่เราทำหน้าธรรมดาเลย
ก็อาจจะไม่ธรรมดาแต่เราธรรมดาของเรามาแต่ก็ลบตลอด
<laughs> อ๋อ อืม
เราก็ไม่รู้เพราะเราเป็นแบบนี้
เป็นทั้งนักรบแล้วก็นักรักในเวลาเดียวกัน
นักรักนี่ไม่จริงนะ
นี่ <laughs> อ่ะคุณผู้ชมดูหน้าพี่แม่บอกว่าไม่จริงนะ
หยุดแล้วเราหยุดแล้วเจ้าหยุดหรือยังองคุลิมาลเนี่ย
อ่ะหยุดแล้วแต่ อ๋อเออใช่นะอย่างที่อาจารย์ลักษณ์บอกเลยนะคะ
มันก็มีแหละครับส่วนมากสุภาพบุรุษมีพระถึงขั้นทักเลยนะ ว่าดีเจแมนทุกอย่างจะเปลี่ยนนะแค่ดีเจแมนยิ้มหน่อย
อืม อ่า
คือเราอ่ะเป็นคน
ยิ้มยากเหรอคะ
ยิ้มยากเราเป็นคนแบบแต่เราเป็นคนตลกนะแต่ว่าเราหน้าปกติอ่ะเราก็จะแบบเป็นคนนิ่งๆ
อ๋อ ค่ะ อืม
พอนิ่งๆแล้วเราเป็นทรงเนี้ยมันก็เลยเป็นแม่เหล็กดึงดูด สิ่ง
<laughs>
ยั่วยุ
เข้าใจได้
ตลอดเวลาซึ่งเราก็บวกตลอดนะเรา
อืม ค่ะ
ก็เป็นคนบวกตลอดคืออาจารย์นะแม่นตรงที่แบบอยู่เฉยๆก็พูดว่ามันเป็นสิ่งที่เราคิดตลอดเราจะ
ใจนี่มันเป็นยังไง
search แล้วอ่านประวัติเรื่องนี้มาตลอดคือ
เรื่องอะไรอ่ะ
องคุลิมาน
อ๋อเหรอ
และยิ่งเราได้เข้าไปในเรือนจำที่เราถูกฝากขั้งเนี่ย
โอ ค่ะ
เป็นเรื่องเลวร้ายที่สุดในชีวิตคือเราไม่ได้ทำผิดแต่บางทีอ่ะคนที่เขามองว่าเราผิดหรืออะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายแล้วเหมือนนักโทษในนั้นเหมือนกันหลายๆคนอยากกลับใจแต่ไม่มีโอกาส
อืม ค่ะ
เมื่อเรามีโอกาสที่จะกลับตัวหรือช่วยอะไรแล้วมันจะมีพลังหลายเท่ามากเหมือนในนั้นอ่ะพี่ไปช่วยเหลืออะไรในนั้นเยอะมากโดยทรงเราเนี่ยแหละ
นี่คือจะกลับใจเลยอ่ะ
คือ ใช่ใช่ใช่แล้วเราก็เลยเป็นไอดอลของหลายๆคน
สำหรับคำทำนายชุดแรกพี่แมนให้สักกี่คะแนนดีคะ
ตอนแรกก็โกรธอาจารย์นะเปิดมาก็แบบว่าบอกว่ากวนนั่นนี่
เออ
อ่ะให้10แล้วกัน
โอ้โห เปิดคำทำนายชุดแรกมาก็แม่นเต็ม10เลยนะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าลุคของดีเจแมนทรงอย่างแบดจริงๆแหละครับ ดวงเจ้าพ่อฉายออกมาอย่างเห็นได้ชัด แต่เห็นแบบนี้ภายในกลับเป็นขั้วตรงข้าม พร้อมสู้ช่วยเหลือทุกคนเพื่อความยุติธรรมจริงๆครับ แต่คำทำนายต่อไปนี้จะอธิบายตัวตนใดของเขาได้อีก
เนี่ยตามดวงชะตาลัคนาอยู่ราศีสิงห์คู่คือราหูเป็นลาภะเรียกราหูราภะ คู่เป็นลาภ พฤหัสเลข5จันทร์ร่วมกันแปลว่าอะไรดวงชะตาแบบนี้มีเสน่ห์เมตตามหานิยมผู้หญิงคนไหนก็อยากได้ ไปเป็นสามีหรือว่าขอรองสักทีหนึ่งแหมมันถูกอกถูกใจอันเนี้ยฟันธง นี่ ข้อนึงนะเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ตามการของชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ย เป็นดวงนารีอุปถัมภ์อันนี้เป็นข้อดีที่ในดวงชะตาเลือกให้ถูกคู่แท้ต้อง เป็นคนดุ เป็นคนที่เรารู้สึกว่าเกรงใจมันเหลือเกินนะใช่ <laughs> นี่คือความหมายนะถ้าจับหลักปักลงไปว่าเอาใครเป็นคู่และเจอคู่แท้ตามที่บอกกล่าวปักหลักปั้งชีวิตเริ่มต้นมั่นคงสำเร็จฟันธง ชีวิตคู่คนรัก ลูกบุตร เปลี่ยนชีวิต จิตลึกๆของความรู้สึกนึกคิดคือความเป็นผู้นำคือ leader คือกำลังของความที่เป็นคนที่เด่น โดดชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าได้เป็นระบอบของชีวิตที่ปักหลักจริงจังตั้งใจคุณจะกลายเป็นคนมีหลักมีฐานเป็นที่พึ่งของคนอื่นเป็นที่เชื่อถือนับถือนะหลายสถานฟันธง
โอ้จริง
ใบเตยเนี่ยเป็นผู้หญิงที่รักพ่อรักแม่กตัญญูและลำบากในชีวิตมาเยอะ
ๆทำงานแต่เด็กเลยอะ
พี่เห็นตลอดทุกวันนี้ยังดูดิที่เรายังสู้รบกันมาทุกคนก็เห็นแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวพี่เรายังอยู่กันนะ
ยังทำงานอยู่เลยอืม ค่ะ
คือเป็นอะไรที่เราเกรงใจมากกว่า
อืม
ผู้ชายอ่ะ ไม่จำเป็นต้องไปดุอะไรเยอะ
ค่ะ
ปล่อยแล้วเราก็มีความเป็นตัวของเราเอง
และเราแค่ยืนมอง
สิงโตยังต้องหมอบใช่
<laughs>
สิงโตมันหมอบ
โอ้
เราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้แบบ อะไรหรอกเราแพ้ความดี
เพราะว่าเขาดีค่ะ
แล้วเราก็อยากจะหยุดบางอย่างเพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอผู้หญิงที่ใบเตยเป็นคนไม่ขี้หึงไม่เคยเช็คโทรศัพท์
ค่ะ อืม อืม
ซึ่งชีวิตพี่อ่ะโดนผู้หญิงขี้หึงมาตลอดเรายอมให้เมียกับลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ถึงบอกอาจารย์พูดถูก
เออ เออ ค่ะ
พี่เนี่ยทำร้ายมาทุกรูปแบบแต่พี่ไม่เคยทำร้ายผู้หญิงเปลี่ยนตั้งแต่ตัวเองได้ลูกสาว เปลี่ยนตั้งแต่วันแรกที่อาบน้ำให้เวทมนต์
อ๋อ
แล้วเวลาเราจะนอนอ่ะเวทมนต์แบบเปิดประตูเข้ามาแล้วแบบหนูรักป๊าป๊านะคะ
อ๋อ
แล้วเป็นแบบผู้หญิงตัวเล็กๆกลมๆอ่ะแล้วแบบมาหอมแก้มเราอ่ะ
ตัวจิ๋วจิ๋วน่ารักน่ารัก
ไปไหนไม่ได้แล้ว เหมือนโดนมนต์สะกดอ่ะ ไม่ใช่เมียนะพี่ว่าเป็นลูก
ค่ะ
ที่พี่ยิ่งแบบเกรงใจเขาไปอีกคือลูก
เขาคือเวทมนต์จริงๆของชีวิตเรา
โอ้โห ไม่น่าไปตั้งชื่อนี้เลยเวทมนต์คือเป็นมนต์ที่แบบ
<laughs> โดนสะกดเลย
หยุดเลยหยุดแบบหยุดทำ กระทำการทุกอย่างที่เป็นการล่อแหลมต่อการเสียครอบครัวไม่มีเลย
ค่ะ เพราะฉะนั้นจะตรงกับคำว่าโจรกลับใจไปย้ำคำนี้อีกทีหนึ่งเลยอ่ะ
น่าจะแม่นเลยแหละน่าจะแม่นเลยแหละน้อ้ง
โอ
หากสิงโตเป็นดั่งเจ้าป่า ผู้นำผู้แข็งแกร่งไม่เคยยอมใคร กลับต้องยอมสยบให้กับผู้หญิง 3 คนในชีวิตของเขาอย่างสุดหัวใจ คุณแม่ ภรรยาและลูกสาวที่ทำให้ชีวิตของดีเจแมนเปลี่ยนไปในหลาย ๆ จังหวะของชีวิต แต่ช่วงหน้าการทำนายข้ามห้องโดยไม่เห็นหน้า ไม่รู้ว่าปรัสนีเป็นใครจะบอกเล่าเรื่องราวได้แม่นขนาดไหน
หนุ่มคนนี้จะต้องชอบเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบแปลกๆไม่มีเหตุผล
อันนี้เป็นหลวงปู่ศุขวัดประคองมะขามเฒ่า คืออันนี้ก็หลายล้านนะ
คุณเคยมีเหตุวิปโยคหรือเหตุน่ากลัวน่าตกใจกับครอบครัวหรือเกิดในครอบครัว
รับชมพร้อมกันช่วงหน้าครับ